สวัสดีค่ะ เปิ้ลดีคอนแทคค่ะ วันนี้เปิ้ลมาแนะนำสำหรับผู้ที่มีอาการทางด้านสายตา เช่น ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน สายตาพร่ามัว วุ้นในตาเสื่อม ผู้ที่มีอาการเหล่านี้สามารถทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเราได้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นวันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านไปรับชมวิดีโอจากผู้ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้ว หลายๆท่านนะคะ ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไร เราไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ
ก็มีอาการมันคันมันระคายเคืองตาเรา แล้วก็ มีน้ำตาไหล แล้วก็ภาพมัว เหมือนกับแมลงหวี่อยู่ตาเรา แต่ได้มาทานนี้มันก็ ตามันคันมันก็หาย นี่ น้ำลาไอ้น้ำตาไหลมันก็ หยุดไป แล้วก็ไม่คัน แล้วก็สบายสบายมาก มองอะไรก็เห็นแจ่มดีจัง
เป็นต้อกระจกครับ พอกินยานี้แล้วก็ ไม่ขัดไม่เคืองเลย แสบคันก็หาย เมื่อก่อนก็คันอยู่
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนัก ๆ ก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ แบบ ส ตามันจะมองภาพใสขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ
ชัดขึ้น
เป็นต้อกระจกตาเสื่อมหลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่รถยนต์ได้มากขึ้น
จากที่ทุกท่านได้ดูวิดีโอจากผู้ที่มีอาการทางด้านสายตา ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเราไปแล้ว มีอาการดีขึ้น วันนี้เปิ้ลมาตอกย้ำสร้างความมั่นใจนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคของเราดีแน่นอนค่ะ ค่ะ ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อจากร้านคุณเปิ้ลนะคะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยจ้า